สวัสดีครับกลับพบกับผม Toze Channel กับรายการเล่นเพลงเก่านะครับ ก็วันนี้เล่นเพลงค่อนข้างเก่าจริงๆนะ เพราะว่าดีไม่ดีบางทีเพลงนี้ เพื่อนผมบางคนหรือว่าคนที่ผมรู้จักบางคนยังเกิดไม่ทันเพลงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับไม่ได้ดูถูกหรือว่าอะไรนะครับ แต่เพลงเก่าจริงๆนะครับ เป็นเพลงมาเพื่อลานะครับผมต้นฉบับเป็นของ คุณทัช ณ ตะกั่วทุ่งนะครับผมแต่ก็ยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะเป็นของ เต๋าสมชาย ฉิมกลัด นะครับก็ร้องในแบบอะคูสติกผมขอร้องแบบไม่มีดนตรีแล้วกันนะครับก็คือผมจะไม่เล่นดนตรีอะไรเลยผมร้องไปเลยแล้วกันนะโอเคพร้อมแล้วเริ่มครับผม พบเจอกัน แล้วทำไม เธอแกล้งทำ เหมือนเป็นคนอื่น ทำบิดเบือนไม่พูดไม่จา ฉันมาเพื่อลา ฉันมาดี หรือเธอกลัว ฉันจะผ่านกลัวว่าฉัน ห่วงกลางคนอื่น ใจส่วนลึก อาจช้ำขมขื่นแต่ยังมีศักดิ์ศรีหัวใจ รู้แล้วว่ารักคนอื่น ไม่คืนไม่ขอไม่วุ่นวาย รู้แล้วว่ารักคนใหม่ ไม่เคยแย่งใจเธอจากเขา แค่จะมาเพื่อลาลาเธอเท่านั้นจริงๆโทษใจเธอ คิดระแวงเธอแสดงแกล้งทำเป็นอื่น ใครเล่าใคร จะด้านใจคืนกลับไปยืนให้เธอย่ำยี